อ้าวสวัสดีกันด้วยนะครับทุกท่าน วันนี้พบกับผมฟู FAKP Channel กันอีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็วันนี้ครับเราจะมาแนะนำ status เบื้องต้นกันครับของเกม สิบสอง หางออนไลน์ครับผม เพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้รู้นะครับว่า status แต่ละตัวเนี่ยมีอะไรบ้างทำหน้าที่ยังไง เวลาอัพแล้วมีอะไรเปลี่ยนแปลงกับตัวละครบ้างครับ เพื่อเป็นการต่อยอดได้ว่าเวลาทุกท่านเล่นตัวละครไหนก็สามารถที่จะอัพ stat นั้นเป็น stat ต้นได้นะครับ เพื่อให้ตัวละครสามารถดึงความสามารถออกมาได้มากที่สุดเนาะโอเคครับแล้วก็วันนี้เราอยู่กันที่เว็บ สิบสอง Tails Online Status Simulator นะครับของคุณเลเนียที่ได้ทำนี้มาเพื่อช่วยเหลือเรา สิบสอง หางทุกคนนะครับในการอัพ status หรือว่าทดลองการอัพ status ต่างๆ โอเคครับเราก็ดูกันที่ตัวเว็บนะครับ ในช่องเลเวลเนี่ยผมจะ ใช้ เลเวล เก้าสิบห้า ครับเพื่อเป็นการอ้างอิงเนาะของเก่าที่ปิดไปแล้วเมื่อ ห้า ปีที่แล้วนะครับ ก็จะเวลตันอยู่ที่ เก้าสิบห้า ครับ ก็จะมี status อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด แต้มครับผม ซึ่งการที่เราจะได้แต้มมาก็คือการอัพเลเวลขึ้นไปทีละเลเวลครับ ซึ่งจะได้สอง point ครับเอาไว้อัพได้ เนี่ยครับ อย่างเลเวล เก้าสิบสี่ ก็จะเหลือ หนึ่งร้อยแปดสิบหก เก้าสิบห้า ก็จะเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบแปด มาดูกันที่ตัว status ครับผม ซึ่งต้องบอกก่อนครับว่าตัว status เนี่ย basic stat ตอนที่เราสร้างตัวละครมาครับ จะมีการสุ่ม status มาให้เราอยู่แล้วครับ เมื่อเราเลือกตัวละครนะครับ เมื่อเวลาทุกท่านเนี่ยเลือกตัวละครไหนแล้วเราก็ควรที่จะสุ่ม basic stat นะครับ ให้มีค่าที่เหมาะสมกับตัวละครนั้นๆครับ เอาไว้ให้ได้มากที่สุดครับผม โอเค อันนี้เราก็มาดูแต่ละ status กันนะครับว่ามีอะไรบ้าง อันแรกครับผม เอ ที เค หรือว่า Attack Attack เนี่ยก็จะเป็น stat ที่เกี่ยวกับการโจมตีทางกายภาพครับผม การใช้ skill โจมตีทางกายภาพ หรือว่าเป็นพวกตีธรรมดา หรือว่าเป็น skill ที่ใช้ Attack เป็นเปอร์เซ็นต์อยู่นะครับ โอเค เอ ที เค เนี่ยเราสามารถอัพไปได้เรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากให้ตัวละครของเราตีธรรมดาแรงขึ้นเราก็อัพไปเลยครับอ่ะอย่างเช่นเราอัพไปสักร้อยหนึ่งเราก็จะมี เอ ที เค รวมอยู่ที่ หนึ่งร้อย ครับ ซึ่งจะทำให้ตัวละครเราตีแรงครับผมสำหรับ เอ ที เค นะครับ ก็ถ้าเกิดทุกท่านอยากจะให้ตัวละครของเราตีธรรมดาแรงขึ้น หรือว่าใช้ skill กับการโจมตีที่ใช้ เอ ที เค มาเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยได้แรงขึ้นแล้วก็อัพ เอ ที เค ไปครับ เอ ที เค ก็จะเหมาะกับสายนี้นะครับ อย่างเช่นหมาเบดใบกะลา หรือว่าแพนด้า กิ้งก่าอะไรพวกนี้ครับ ก็จะใช้ เอ ที เค เนี่ย ส่วนใหญ่ครับผม ตัวต่อมาครับคือ Defense ครับ หรือว่า Def Def เนี่ยจะเป็นการอัพเพื่อเพิ่มค่าป้องกันให้กับตัวละครครับ ซึ่ง stat พื้นฐานของ Def นะครับ จะมี Max เค โอ อยู่ที่ สิบ ครับ เค โอ คืออะไรครับ เค โอ ก็คือเป็นการที่เราน็อกเอาครับผม ถ้าเกิดว่าตัวละครเราอ่ะรับ เค โอ จนถึง สิบ ตัวละครเราก็จะล้มครับ ซึ่งจะทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยสามารถโจมตีได้โดยที่เราทำอะไรไม่ได้ครับ คือเรานอนล้มลงอยู่ ซึ่งอันตรายมากครับ ตัว Max เค โอ ตัวนี้ แล้วก็ในสอง Defense ที่เราอัพครับ ก็จะเพิ่มป้องกันครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อ่าลองดูนะครับ อ่าเรานับ หนึ่ง สอง นี่ครับ ป้องกันก็จะเพิ่มมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าครับถ้าเกิดเราอัพไปเป็นสาม Defense เป็นสามนะครับ ก็จะเพิ่ม Max เค โอ ครับให้หนึ่ง ซึ่งในที่นี้ผมมองว่า Defense เนี่ย เราไม่จำเป็นต้องอัพก็ได้ครับสำหรับทุกตัวละคร ไปอัพเป็นค่าอย่างอื่นนะครับจะคุ้มกว่า แต่ว่าเกิดใครอยากได้อึดอยากล้มยากก็อัพ defense นะครับ โอเค มาดูกันที่ AGI ครับ AGI จะเป็น stat ที่ค่อนข้างที่จะสำคัญครับต่อต่อการเคลื่อนที่ แล้วก็การลด cooldown ของ skill ครับ โอเค มาดูครับ เกิดเราอัพ AGI ไปเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถ้าเกิดเราอัพ ห้า AGI ครับ ต่อ ห้า AGI อ่ะเราวิ่งเร็วขึ้น ศูนย์จุดหนึ่ง หน่วยครับผม ซึ่งอันนี้ยังไม่นับรวมกับค่าน้ำหนักนะครับ แต่ว่าถ้าเกิด ห้า AGI คือเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดหนึ่ง หน่วยครับ อ่ะมาดูกันที่การคำนวณ cooldown skill ครับ ก็อย่าง AGI ตอนนี้ครับเท่ากับศูนย์สมมติว่าเราให้ cooldown skill เป็น ยี่สิบ วินาทีครับ ถ้าเกิดเราใส่ AGI ต้องการครับ มาดูถ้าเกิดเราใส่ AGI สัก ยี่สิบ พอเราใส่ตอนค่า AGI ยี่สิบอะ cooldown ของ skill เราจะลดมาเหลือที่ สิบเจ็ด วิครับ ซึ่งทุกท่านก็สามารถมาใช้ระบบการคำนวณ cooldown skill ตรงนี้ได้ในจากเว็บนี้เลยนะครับ เพราะว่าคุณริวตะครับที่เป็นผู้ที่จัดการการคำนวณของมาในเว็บนี้ครับ ได้ตั้งเสร็จไปหมดแล้วก็สามารถมาคำนวณ cooldown skill ในตรงนี้ได้ครับผม stat ต่อมาครับ มาดูกันที่ VIT ครับผม VIT เนี่ยจะเป็นการเพิ่มเลือดครับ Max เอช พี ของเราให้เพิ่มขึ้นครับผม ซึ่งเป็น stat ที่สำคัญมากอีกตัวหนึ่งในเกมเลยครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราอัพ VIT เยอะโอกาสที่จะอยู่ในการต่อสู้ได้นานขึ้น แล้วก็ตายยากทำประโยชน์กับทีมได้มากขึ้นครับผม แล้วทุกครั้งที่เราอัพ VIT หนึ่งครับ จะเพิ่ม Max เอช พี ครับมา สิบ หน่วย ก็เราก็อัพไปครับก็นี่ครับ อัพไปถึง สิบปุ๊บก็จะมีเลือดอยู่ที่ หนึ่งร้อย ครับผม ตัว VIT เนี่ยสำคัญมากครับ เพราะงั้นอัพกันไว้นะฮะสำหรับพวกวานพวกไบซัน หรือหมาหรือแกะหรือทุกตัวครับ ก็ควรที่จะอัพ VIT เอาไว้ด้วยครับ เพื่อให้ตัวเราหนาขึ้นนะครับ หรือว่ามีเลือดที่มากขึ้น โอเค มาดูต่อที่ stat ต่อมาครับ คือ int int เนี่ยจะเป็นส่วนที่สำคัญมากสำหรับตัวสายเวทครับผม เพราะว่าตัวสายเวทเนี่ยต้องใช้ เอ็ม พี ในการไล่เวทพวกนี้ใช่ไหมครับ ซึ่ง int เนี่ยจะเป็นตัวที่เพิ่ม เอ็ม พี ในการใช้ในการไล่เวทนะครับ อ่าอย่างเช่นเราอัพ int หนึ่งปุ๊บ max เอ็ม พี เราจะขึ้นมา สาม หน่วยทันทีเลยครับ ถ้าเกิดอัพไป สิบ เหมือนกัน ก็จะเพิ่มขึ้นเป็น สามสิบ ครับผม ซึ่งจะทำให้ skill ของเราใช้ได้เยอะขึ้นครับผม และส่วนสำคัญของ int ก็คือ เวลาในการไล่ skill ของเราก็จะเร็วมากขึ้นครับ การไล่ skill ครับ ดูยังไงว่าเป็นการไล่ skill การไล่ skill ก็คือเวลากดใช้ skill ปุ๊บ มันจะมีหลอดขึ้นมาอยู่ตรงทางด้านหน้าจอตัวละครครับนั่นแหละครับจะเป็นการที่ตัวละครของเราอะไล่เวทอยู่ ซึ่งในการไล่เวทเนี่ยถ้าเกิดเรายิ่งอัพ int เยอะหลอดของเราก็จะเต็มไวครับทำให้ skill เราออกได้เร็วขึ้น เพราะงั้นพวกตัวสายเวทอย่างแกะกระต่ายลิงค้างคาวครับผมควรจะอัพ int ไว้ให้เยอะๆเลยครับ ต่อมาคือค่า Char ค่า Char เนี่ยอันนี้เป็นตัวรองเหมือนกันครับเหมือนกับ defense ซึ่งสามารถอัพก็ได้ไม่อัพก็ได้ครับผม ค่า Char เนี่ยจะเป็นค่าที่ทำให้ตัว buff ของเราอยู่ได้นานขึ้นครับ ก็คือจะมีวินาทีที่มากขึ้น ส่วน debuff ก็จะมีวินาทีที่น้อยลงครับ ซึ่งก็สามารถอัพก็ได้ครับไม่อัพก็ได้ครับค่านี้ ถ้าเกิด point เหลือก็สามารถเอามาลงได้ครับ เพื่อให้ buff ของเราอยู่ได้นานขึ้นเนาะ โอเคมาดูกันที่ตัวทอกันบ้างครับ ตัวทอเนี่ยจะเป็นส่วนที่สำคัญมากที่สุดสำหรับหลาย ๆ ตัวละครที่ใช้ เอส พี ครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า เอส พี เริ่มต้นของตัวละครอยู่ที่ สิบ ใช่ไหมครับ ซึ่งต่อทอห้าหน่วย จะเพิ่ม เอส พี ขึ้นแค่หนึ่งเองครับ เพราะงั้นทอเนี่ยจะเป็นส่วนสำคัญมากครับสำหรับตัวที่ใช้ skill โจมตีที่ใช้เป็น เอส พี ครับควรจะอัพทอเอาไว้เยอะเพื่อสามารถ skill ได้เยอะขึ้นครับ และยิ่งกว่าทำให้ เอส พี มากขึ้นครับ ความแรงของ skill ของเราก็จะแรงขึ้นตามไปด้วยครับ เพราะงั้นตัวที่เหมาะกับสายนี้ครับก็จะเป็นแมวแอส หมาเบรด ค้างคาว เพนกวิน ลิง ตัวละครจำพวกนี้ครับที่ใช้ skill ก็จะใช้เป็นทอเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะครับผม ส่วนมาดูกันที่ค่า luck ครับ ส่วนค่า luck เนี่ยก็จะเป็น stat ที่ไม่จำเป็นต้องอัพก็ได้ครับ เพราะว่าหลายตัวละครไม่ได้ใช้ stat นี้ในการต่อสู้ครับผม จะมีแค่บาง skill ที่ใช้ครับ แต่ว่าจะมีตัวที่จำเป็นต้องใช้ค่า luck เนี่ยมากๆก็คือแมวแกมครับ ซึ่งยิ่งแมวแกมครับเล่นมีค่า luck มากเท่าไหร่ การปาไพ่หรือว่าการปาลูกเต๋า การสุ่มเลือดสุ่ม เอส พี เอ็ม พี ก็จะมากขึ้นตามไปด้วยครับทำให้ตัวแมวแกมเนี่ยเก่งมากขึ้นครับผม เอาละครับวันนี้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการอัพ status เบื้องต้น ส่วนการอัพ status ของตัวละครแต่ละตัวเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำให้ในคลิปต่อๆไปนะครับ ว่าตัวละครไหนเหมาะกับการอัพ status แบบไหน ควรอัพอะไรมากอะไรน้อย อันไหนเป็นหลัก อันไหนเป็นรองนะครับผมก็สำหรับการอัพ status นะครับ status เนี่ยเป็นระบบที่มีความสำคัญมากครับสำหรับเกม สิบสอง หาง ในการที่จะทำให้ตัวละครของเราเก่งขึ้นครับถ้าเกิดเราอัพตรงสายนะฮะ ส่วนทางลิงก์ของ สิบสอง Tail Status Simulator ครับผมจะทิ้งเอาไว้ให้ในใต้ description นะครับ ก็ไปเปิดดูกันได้เลยเนาะ ก็สำหรับท่านที่เห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ แนะนำติชมเอาไว้ได้เลยครับ ใต้คอมเมนต์ ผมจะไปปรับปรุงในคลิปหน้าๆครับผมสำหรับวันนี้ฟู่ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เราเจอกัน บ๊ายบาย